โอเคครับสำหรับคนที่ถามหากุนโตะนะครับ เป็นดาบทหารม้านะ มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานแบรนด์ของโนบุเหมือนกันนะครับ ฝักเหล็กเหมือนเดิมนะครับ ห่วงทองเหลืองทั้งหมดนะ ตัวล็อกฝักเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เห็นไหม กดนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกตรงนี้นะ นี่ เห็นไหมโอเค ก็เป็นงานแบรนด์ของโนบุเนาะ กระเบนแท้นะครับ ใบดาบก็เป็นเหล็ก T10 นี่ T10 โซจิฮามอนนะครับ นี่นะ T10 โซจิฮามอนใบเต็ม ไม่มีร่องเลือดนะ เปิดคม 100% นะตัวนี้ พร้อมใช้งานเลย นี่นะ เปิดคมกริบๆนะครับ โอเค ใครที่อยากได้นะครับ ติดต่อมาก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะขายไปแล้ว2เล่มนะ มาประมาณ5เล่มนะครับไวๆเลยนะจ๊ะ